และอีกอย่างหนึ่งต้องบอกให้มันรู้ด้วยนะ แล้วรวมทั้งบอกทั้งนักการเมือง นักวิชาการ นักวิชาเกินที่ออกมาบอกว่าที่อุ้งอิงไปทำสัญญาช่วยเหลือกัมพูชา อ่า ช่วยเหลือกัมพูชา เช่น ทำอะไรบ้าง มีเมื่อวานมีคนถามเนาะ ทำอะไรบ้าง ทำสะพาน ทำสะพาน ข้ามไปกัมพูชา อ่า ทำสะพานให้กัมพูชา พอตกลงนะ ทำ อ่า แล้วก็สัญญาด้านแรงงาน จ้างแรงงานกัมพูชา แล้วก็ไปช่วยกัมพูชาเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ไปช่วยเรื่อง เอ่อ การค้าพรมแดน และข้อตกลงหนึ่งก็คือ สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา กัมพูชาไทย หรือที่เรียกว่าสะพานตึงบอ บ้านหนองเอี่ยม ที่ตกลงจะสร้างกัน อันเนี้ยมรดกอันเลวร้ายที่อุ้งอิงทำไว้ ที่เพื่อไทยทำไว้ ถามหน่อย และไอ้นักวิชาการ นักวิชาเกินของกัมพูชา และรวมทั้ง เอ่อ คนไทยบางพวก ที่บอกว่าต้องทำนะ เพราะเป็นสัญญาระหว่างประเทศ เฮ้ย เอ็งคิดอะไรอยู่ เอ็งคิดผิดหรือเปล่า
ได้ไหมคะ
ได้ดิ
ใครไปตกลงกัน
เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่าการช่วยเหลือเนี่ย เขาช่วยเฉพาะมิตรใช่ไหม ตอนนี้ไม่เป็นมิตรกันตั้งแต่เอง เอง เองยิงระเบิด ยิง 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 ยิงระเบิดมาลงปั๊มน้ำมันแล้วน่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว ไม่ต้องช่วย และไม่ว่าสัญญาใดๆระหว่างประเทศ ถ้ากูไม่ทำมึงจะทำไม คำเขาชัดๆเลยอ่ะ การช่วยกันน่ะ เขาช่วยเฉพาะมิตรประเทศ เขาไม่ช่วยศัตรู เพราะการช่วยศัตรูมันคือกบฏ การช่วยศัตรูคือกบฏ เขาช่วยเฉพาะมิตรประเทศ แล้วมันหมดความเป็นมิตรประเทศตั้งแต่เองยิงระเบิดมาลงบ้านข้าแล้ว จะเป็นมิตรอะไร เพราะฉะนั้นไม่ช่วย ไม่ให้ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น และห้ามเปิดด่านด้วย ไม่เปิดด่าน ปิดทุกอย่าง ไม่ช่วยเหลืออะไรแล้วไม่ต้องคบกัน ใครอย่าเปิดนะ ถ้าใครเปิดเนี่ย ถือว่าเองกำลังคิดไม่ดีละ เพราะปล่อยให้เงินทองไหลไปหาศัตรู และศัตรูเอาเงินเหล่านั้นกินอิ่มแล้วทำไง กินอิ่มแล้วเสร็จแล้วซื้ออาวุธด้วย แล้วกลับมาทำร้ายเรา เท่ากับเอง ส่งเสบียงให้ศัตรูนะ ใครทำอันนั้นคือขายชาติ ไม่มีใครหรอกการศึกสงครามไม่มี ไม่มีใครส่งอาวุธให้ไม่มีใครอุดหนุนหรือส่งเสบียงให้ศัตรู อย่างนั้นเขาเรียกกบฏ ถ้าเป็นในสมัยกรุงศรีก็เรียกประหาร เพราะฉะนั้นใครที่ทำรัฐบาลนี้รัฐบาลที่เพิ่งทำก็อย่าทำอย่าเปิดอย่าเปิดดินแดนอย่าเปิด พรมแดนจนกว่าเขาจะยอมทำเรื่องเขตแดนให้เสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็ไม่ต้องมาเรียน เรียนแล้วมาเนรคุณ เราฉลาดพอเราจะไม่เป็นชาวนาเพราะฉะนั้นถ้ามาเรียนแล้วเนรคุณ อย่ามา เปลือง เปลืองงบเอางบไว้ให้ เอ่อนักเรียนไทยเรียนดีกว่าคุณจำได้ไหมเอ่อ ซาอุ จำคดีซาอุได้ไหม เวลาเขาตัดสัมพันธ์กับเราเขาทำไง ตัดหมดเลยนะแรงงานก็ไม่ให้เข้า แรงงานก็ไม่ไม่ให้ อะไรเอ่อการทูตก็ไม่ให้คือเลิกเลิกคบเลย
ตั้งแต่
เราต้องเลิกคบ
สามสิบกว่าปี
เลิกคบเพราะอะไรหนึ่งเขาสอนให้คนของเขาเกลียดคนไทย ในเมื่อเกลียดกันแล้วจะมามาบ้านเราทำไม เกลียดกันแล้วจะมาบ้านเราทำไม ก็ไม่ต้องคบกัน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการค้าการค้าระหว่างพรมแดนคุณไม่ต้องกังวล เพราะอะไร ตรงนั้นน่ะนิดเดียว นิดเดียว ไม่แล้วสำคัญคือพวกเราคนไทยต้องช่วยกันด้วยอย่าหวังแต่รัฐบาลอย่างเดียวรัฐบาลไม่ให้เข้ามันมีคนหลบหนีเข้ามาถ้ามันมีคนจ้าง มันก็จะมีคนหลบหนีเข้ามาแต่ถ้าพวกเราไม่ให้ไม่จ้างมันเข้ามามันจะมาทำอะไรกิน ถ้าคนไทยไม่จ้าง ต่อให้มันหลบหนีเข้ามาเนี่ย แล้วมันจะเอาอะไรกิน มันจะเอาอะไรกิน เพราะนั้นเราไม่ต้องช่วยใดๆทั้งสิ้นเพราะช่วยเขาเขากินอิ่ม มีความรู้กินอิ่มมีความรู้แล้วคุณว่าใครฝึกทหารให้เขา กินอิ่ม มีเงิน มีเงินกินอิ่มเสร็จแล้วอะไรเอาเงินไปซื้ออาวุธแล้วมาทำร้ายเราเฮ้ย มันต้องเลิกคบไหม ไม่ทำการช่วยเหลือเขาช่วยกันเฉพาะมิตรประเทศแต่เองอะไม่ได้ไม่ได้เป็นมิตรกับประเทศไทยแล้วไม่ช่วย อันเนี้ยมันไม่ใช่มิตรตอนนี้มันเป็นศัตรูจะช่วยเหลือมันเหรอใครช่วยถือว่ากบฏนะเว้ย